สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับ Master Max กับ Miss A นะครับ ซึ่งจะพาเด็กๆไปพบกับเกมที่จะต้องใช้ความคิดการวางแผนในการแก้ปัญหาอย่างเป็นตรรกะนะครับ ตรรกะตรงนี้จะทำให้เด็กๆรู้จักวางแผนแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมที่เราจะใช้ในวันนี้จะอาศัยทักษะทางคณิตศาสตร์เข้ามาเป็นหลักนะครับ มีชื่อว่าเกม SUDOKU SUDOKU คืออะไร SUDOKU ทำงานอย่างไร มีวิธีการเล่นอย่างไร มาสเตอร์แม็กจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นให้กับเด็กๆเลยนะครับ อ่า อันดับแรกเลย SUDOKU นะครับ จะเป็นเกมที่อาศัยการเรียงการจัดวางโดยใช้ตารางเป็นหลัก ตารางอย่างไร ตารางที่มีตำแหน่งพิกัดกริดอยู่ที่เด็กๆเคยเรียนมาแล้วนะครับ ยกตัวอย่างในภาพที่ปรากฏบนหน้าจอตรงนี้ ก็จะมีตารางประกอบกันทั้งหมดอยู่ สี่ ช่องนั่นเอง อันนี้เป็นตารางที่จะต้องวางตำแหน่งของรูปภาพต่างๆลงไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกติกากัน กติกากันมันมีวิธีการเล่นอย่างไร SUDOKU นะลูก มีหลายรูปแบบครับ มีหลากหลายรูปแบบ และมีตารางที่เพิ่มลำดับความยากขึ้นไปตามจำนวนของตารางนะครับ ยกตัวอย่างเช่น รูปแบบที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงนี้ เป็นSUDOKUที่ใช้รูปภาพนะครับ มันจะมีSUDOKUที่เป็นรูปภาพ SUDOKUที่เป็นตัวอักษร SUDOKUที่เป็นตัวเลขนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในลักษณะของSUDOKUรูปภาพกัน ทีนี้เรามาดูตารางกัน ตารางที่ปรากฏตรงนี้เด็กๆจะพบว่ามีตารางอยู่ทั้งหมด เก้า ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม ช่อง สี่ ช่อง ห้า ช่อง หก ช่อง เจ็ด แปด และ เก้า ตาราง เก้า ช่องตรงนี้เราเรียกว่าSUDOKU เก้า ช่อง หรือSUDOKU สามคูณสาม คือมีฝั่งแถวแนวตั้งและแนวนอน สาม อย่าง อย่างละ สาม แถวนั่นเองนะครับ กติกาลูกกติกาเรามาดูกัน กติกาของSUDOKUทำงานอย่างไร กติกานะครับง่ายๆเลยSUDOKUแถวแนวนอนแบบนี้ เมื่อเราจัดเรียงวัตถุหรือว่ารูปภาพที่ปรากฏต้องไม่ซ้ำกัน แถวแนวนอนวัตถุต้องไม่ซ้ำกันนะครับ และแถวแนวตั้งวัตถุภาพต้องไม่ซ้ำกันเหมือนเดิม ง่ายๆ กติกามีแค่สองข้อคือแถวแนวตั้งและแถวแนวนอนภาพห้ามซ้ำกันนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีการทำงานอย่างไร ในภาพภาพนี้ในแถวบนตรงนี้นะครับ มันจะมีภาพแรกคือต้นคริสต์มาส ภาพที่สองคือ สโนว์แมน หรือว่าตุ๊กตาหิมะ และภาพที่สามคือ กวางเรนเดียร์ ทั้งสามภาพตรงนี้เป็นภาพที่ไม่ซ้ำกัน ทีนี้เรามาพิจารณาดูในแถวที่สอง แถวที่สองเด็กๆจะพบว่าในช่องแรกเรามี snowman อยู่แล้ว สิ่งที่หายไปตรงนั้นก็คือเจ้ากวางเรนเดียร์นั่นเองนะครับ เราก็จะเอากวางเรนเดียร์ตรงนี้มาใส่ในช่องที่มันหายไปนะครับ ใช่ไหมขอก๊อปแป๊บหนึ่งอ่าแล้วเราก็จะเอามาวางลงไปเป็นคำตอบอ่าต่อมาในแถวที่สามแถวข้างล่างสุดตรงนี้เลย แถวข้างล่างสุดตรงนี้นะครับ เราก็จะพิจารณาดูว่าเราจะใส่อะไรลงไปเป็นคำตอบ วิธีการนะครับ เราจะไม่ใส่มั่วๆลงไปว่าเป็นภาพอะไร หนูต้องพิจารณาดูว่าแถวด้านบนที่เป็นแถวแนวตั้งตรงนี้ มันมีอะไรแล้วบ้างนะครับ มันมีต้นคริสต์มาส มันมี snowman สิ่งที่หาดที่ขาดหายไปก็คือเจ้ากวางเรนเดียร์นั่นเอง เราจึงนำภาพของกวางมาวางไว้เหมือนเดิม เห็นไหมครับ อ่า ต่อไปพิจารณาดูคำตอบในช่องถัดมา ด้านบน ด้านบนตรงนี้เรามีแล้วคือเป็นตุ๊กตาหิมะ มีกวางเรนเดียร์แล้ว สิ่งที่ขาดหายไปจึงเป็นต้นคริสต์มาส เราก็ copy ต้นคริสต์มาสมาวางไว้นะครับ อ่า สุดท้าย สุดท้ายสิ่งที่ขาดหายไปก็คือเจ้าตัวตุ๊กตาหิมะนั่นเองนะครับ อ่า โอเค หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว เราตอบคำตอบครบหมดทุกช่องแล้ว ให้เด็กๆพิจารณาดูคำตอบซิว่าในแถวแนวนอน แถวแนวนอนเรามีต้นคริสต์มาส มีตุ๊กตาหิมะ มีกวางเรนเดียร์ ทั้งสามอันภาพไม่ซ้ำกัน เป็นภาพคนละภาพ พิจารณาแถวที่สองนะครับ แถวที่สอง มีตุ๊กตาหิมะ กวางเรนเดียร์ ต้นคริสต์มาส ภาพไม่ซ้ำกัน ถือว่าใช้ได้ถูกต้องนะครับ แถวที่สาม แถวสุดท้ายมีกวางเรนเดียร์ ต้นคริสต์มาส และตุ๊กตาหิมะ แถวแนวนอนภาพไม่ซ้ำกันนะครับ ต่อมาพิจารณาคำตอบในแถวแนวตั้ง แถวแนวตั้งตรงนี้เรามีต้นคริสต์มาส กวาง อ่า ตุ๊กตาหิมะ และกวางเรนเดียร์นะครับ แถวแนวตั้งแถวที่สอง ตุ๊กตาหิมะ กวางเรนเดียร์ และต้นคริสต์มาส ภาพไม่ซ้ำกัน กวางเรนเดียร์ ต้นคริสต์มาส และตุ๊กตาหิมะ ทั้งสามแถวแนวตั้งไม่ซ้ำกัน แสดงว่าคำตอบที่เราตอบในSUDOKUภาพนี้ถูกต้องนะครับ อ่ะ ต่อมา ต่อมาในภาพภาพนี้ลูก ในภาพภาพนี้นะครับ อ่าในภาพภาพนี้ เป็นภาพSUDOKUที่มีขนาดที่เราเรียกว่าSUDOKUแบบ สี่คูณสี่ สี่คูณสี่หมายถึงอะไรนะครับ สี่คูณสี่หมายถึงอะไร หมายความว่ามีแถวแนวตั้งอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่อง และแถวแนวตแนวนอนอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องนั่นเอง มีแนวตั้งแนวนอนอย่างละสี่ช่อง เมื่อมาคูณกันรวมกันจะมีช่องอยู่ทั้งหมด สิบหก ช่องนะครับ มีทั้งหมด สิบหก ช่อง สิบหก ช่องตรงนี้ความยากจะยากขึ้นจากเดิมอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่และก็จะมีกติกาที่เพิ่มมาอีกหนึ่งข้อกติกาของSUDOKU สี่คูณสี่จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อเป็นอย่างไร เรามาฟังกติกากันนะครับ กติกาตรงนี้นะครับ ก็คือเหมือนเดิมสองข้อแถวแนวนอน ภาพห้ามซ้ำกัน ภาพห้ามซ้ำกันนะครับ แถวแนวตั้ง ภาพห้ามซ้ำกัน ภาพห้ามซ้ำกันในแถวแนวตั้ง และเด็กๆสังเกตดูนะ ภาพSUDOKU สี่คูณสี่ มันจะแบ่งตารางย่อยออกเป็นอีกสี่ตาราง คือตารางชุดเล็ก ตรงนี้ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่ ทั้งสี่ชุดนี้มีความสำคัญอยู่อย่างไร คือจะเป็นการเพิ่มกติกาขึ้นมาอีกหนึ่งข้อ หมายความว่าในสี่ช่องตรงนี้ภาพห้ามซ้ำกัน นอกจากแถวแนวตั้งแถวแนวนอนภาพห้ามซ้ำกันแล้ว ในชุดเล็กภาพห้ามซ้ำกันอีกด้วย แต่วิธีการทำนั้นไม่ยากเลย ไม่ยากนะครับ ทำได้อย่างไร เด็กๆครับ ถ้าเด็กๆพิจารณาดูนะครับ เด็กๆจะพบว่าในสี่เหลี่ยมชุดเล็กแบบนี้ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่ จะมีภาพให้เรามาแล้ว ภาพที่เขาใบ้ให้เรามาแล้ว อ่า แบ่งเป็นสองคู่ก็คือคู่ที่มีสองรูป คือชุดที่สองกับชุดที่สาม และคู่ที่มีหนึ่งรูป มาสเตอร์แม็กจะบอกกติกาเด็กๆนะ วิธีการทำนะครับ วิธีการทำSUDOKUเราจะเลือกทำชุดที่มีภาพที่เขาใบ้ให้เราเยอะกว่า มีจำนวนเยอะ เราจะทำภาพในชุดนั้นนะครับ ชุดไหนมีภาพเยอะ เราจะทำในภาพชุดนั้น ยกตัวอย่างเช่น ในชุดเนี้ย SUDOKU ชุดที่หนึ่ง ชุดเนี้ยใหญ่ๆนะลูก ในชุดย่อยชุดที่สอง มีภาพสองภาพ ชุดย่อยที่สาม มีภาพสองภาพ แต่ชุดย่อยที่หนึ่งกับสี่มีแค่หนึ่งภาพ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกทำชุดที่สอง หรือว่าชุดที่สามก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะ ทำไมถึงเลือกทำชุดที่สองกับชุดที่สาม เพราะอะไร เพราะว่าเขาใบ้มาให้เราเยอะ ตัวเลือกที่เราจะตอบเนี่ยมันน้อยลง แต่ถ้าเราเลือกทำในชุดที่หนึ่ง ตัวเลือกที่เราจะตอบมันมีเยอะกว่า อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้นั่นเอง อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ และทีนี้ลองดูนะครับว่าในเมื่อเราเลือกที่จะตอบชุดที่สองก่อน เราจะตอบช่องไหนดีระหว่างช่องช่องเนี้ย ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองเราจะตอบอันไหนก่อนดี คำตอบก็คือเหมือนเดิมให้เด็กๆพิจารณาดูในแนวตั้งนะครับว่ามีวัตถุในแถวไหนมากที่สุด เพราะฉะนั้นมันปรากฏแถวแนวตั้งแถวนี้เราจึงเลือกที่จะตอบช่องนี้ก่อนนั่นเองนะครับอ่าพิจารณาดูนะว่าอะไรเอ่ยที่หายไป ภาพที่หนึ่งคือพาสปอร์ต ภาพที่สองคือกล้องถ่ายรูป ภาพที่สามคือโลก และภาพที่สี่คือรถนะครับ ในภาพนี้นะครับเราจะตอบช่องนี้ก่อน วัตถุที่หายไปน่าจะเป็นพาสปอร์ตนั่นเองนะครับ มีความเป็นไปได้อยู่สองอย่างที่จะตอบในช่องนี้ก็คือพาสปอร์ตกับอ่าพาสปอร์ตอันเดียวลูกพาสปอร์ตอันเดียวทำไมถึงเลือกพาสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์แม็กขอก๊อปไปวางก่อนทำไมเราถึงเลือกพาสปอร์ตอ่าสาเหตุที่มาสเตอร์แม็กมาสเตอร์แม็กเลือกตอบพาสปอร์ตก็เพราะว่าถ้าเราพิจารณาแนวแนวแนวตั้ง เราเอาโลกมาใส่ใช่ไหมลูก เอาโลกมาใส่ตรงนี้ หรือว่าเอาเป็นรถมาใส่ ถ้าเอารถมาใส่นะครับ เอารถมาใส่ตรงช่องนี้ในแนวตั้งภาพจะซ้ำกับภาพข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราจึงเลือกตอบพาสปอร์ตนั่นเองนะครับ ต่อมาสิ่งที่หายไปในช่องนี้ก็คือรถนั่นเองนะครับ ทำไมถึงเป็นรถ ทำไมถึงเป็นรถนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราวางภาพรถลงมาแล้ว เด็กๆสังเกตดูนะครับ ในแถวแนวตั้ง ไม่มีรถอยู่ แถวแนวนอนก็ไม่มีรถอยู่ มันจึงเป็นภาพที่เป็นคำตอบนั่นเอง ต่อมาครับ หลังจากที่เราทำชุดย่อยชุดที่สองตรงนี้เสร็จแล้ว เราจะเลือกทำชุดต่อมาคือชุดที่สาม ชุดที่สาม ชุดย่อยตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นการตัดตัวเลือกที่มีมากออกไปนั่นเองนะครับอ่ะช่องแรกที่มาสเตอร์แม็กจะให้ทำก็คือช่องช่องนี้ มันจะง่ายกว่า ถ้าเราเลือกทำช่องนี้ ตัวเลือกความเป็นไปได้มันมีถึงสามช่อง แต่ถ้าเลือกช่องนี้ความเป็นไปได้มีแค่หนึ่งช่องกับสองช่อง มันก็จะมีอัตราเปอร์เซ็นต์ของความถูกต้องมากขึ้นนะครับอ่าถ้าเราพิจารณาดูสิ่งที่หายไปของภาพนี้ในช่องนี้ก็คือมีกล้องถ่ายภาพกับรถนะครับ กล้องถ่ายไม่ใช่โลก กล้องถ่ายภาพกับโลกนะครับ ถ้าเราเลือกตอบในช่องนี้ ความเป็นไปได้คือโลกนั่นเองนะครับ คำตอบที่ถูกต้องมันคือโลก เพราะอะไร เพราะอะไรถึงตอบโลก เพราะว่าถ้าเราตอบเป็นกล้องถ่ายภาพ ถ้าเอากล้องถ่ายภาพมาไว้ในช่องนี้ เมื่อเราลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบน เด็กๆจะเจอกับกล้องถ่ายภาพอีกหนึ่งตัว ทำให้ภาพมันชนกันและเป็นคำตอบที่ผิด คำตอบที่ถูกจึงกลายเป็นโลกแทนนะครับ เพราะฉะนั้นกล้องถ่ายภาพจึงจำเป็นจะต้องมาอยู่ในคำตอบถัดมาอ่าโอเค ต่อมาครับ เมื่อเราทำครบสองช่องนี้แล้ว เราจะเลือกทำช่องไหนก่อนต่อมาก็ได้นะครับ ระหว่างชุดเล็กชุดที่หนึ่งกับชุดเล็กชุดที่สอง เราจะเลือกทำอันไหนก็ได้ เออ ชุดที่สี่ เราจะทำอันไหนก็ได้ เพราะมีค่าคำตอบเท่ากันนะครับ อ่า ขอเลือกเป็นชุดเล็กชุดที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ มีสามช่องให้เราเลือกตอบ เราจะเลือกตอบช่องไหนดีนะครับ คำตอบของ Master Max ก็คือเด็กๆสามารถเลือกตอบได้สองช่องนะครับ คือช่องนี้กับช่องนี้ก่อน ทำไมจะต้องเลือกตอบช่องนี้กับช่องนี้ เพราะว่าถ้าเด็กๆตอบช่องนี้ ถ้าเราพิจารณาดูแนวนอน เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้มีแค่ช่องเดียว เอ่อ มีแค่ภาพเดียวที่หายไป ถ้าพิจารณาแนวแนวตั้งก็มีความเป็นไปได้แค่ภาพเดียวเหมือนกันนะครับ ที่ ที่เราจะตอบถูกต้อง แต่ถ้าเด็กๆตอบช่องนี้ ความเป็นไปได้มันมี หนึ่ง สอง ในแนวตั้งแนวนี้ หนึ่ง สอง ในแนวนอนแนวนี้ ความผิดพลาดอาจเกิดขึ้นได้นะครับ อ่ะ เรารู้แล้วว่าสิ่งที่หายไปในช่องนี้คือ พาสปอร์ต นั่นเองนะครับ พาสปอร์ต เราก็ไปเอาพาสปอร์ตมาวาง ต่อมาครับ ต่อมาเราเลือกตอบอีกหนึ่งช่องคือช่องนี้แทนนะครับ สิ่งที่หายไปนั่นก็คือโลกนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปเอาโลกมาตอบ ถัดมาครับ สุดท้ายสิ่งที่หายไปก็คือรถนั่นเอง เราก็ไปเอารถมาใส่ อ่า สุดท้ายครับ เหมือนเดิม เมื่อพิจารณาดูแล้ว มาสเตอร์แม็ก ให้เด็กๆเลือกตอบสองช่องคือช่องนี้กับช่องนี้นะครับ เราจะเลือกตอบช่องนี้ก่อนนะครับ ช่องนี้วัสดุที่หายไปหรือวัตถุที่หายไปก็คือพาสปอร์ตนั่นเองนะครับ จากนั้นช่องถัดมาที่เลือกตอบนะครับ ขอเป็นช่องนี้ก็คือสิ่งที่หายไปคือรูปโลกนั่นเองนะครับ อ่า สุดท้ายมีอยู่อย่างเดียวที่หายไปคือ กล้องถ่ายภาพ เราก็เอามาตอบ ทีนี้ครับพิจารณาดูคำตอบว่าสิ่งที่เราตอบมาทั้งหมดนั้นถูกต้องจริงหรือไม่นะครับ พิจารณาในแนวตั้งก่อน ในแนวตั้งแถวแรกแถวที่หนึ่ง พาสปอร์ต กล้องถ่ายภาพ โลก และรถ ทุกอย่างไม่ซ้ำกันถูกต้องนะครับ ต่อมา รถ โลก กล้องถ่ายภาพ พาสปอร์ต ถูกต้อง วัตถุไม่ซ้ำกัน ต่อมาครับ โลก รถ พาสปอร์ต กล้องถ่ายภาพ วัตถุไม่ซ้ำกัน ถือว่าแถวนี้ถูกต้อง แถวแนวตั้ง กล้องถ่ายภาพ พาสปอร์ต รถ และโลก อ่า แถวนี้ถูกต้อง ต่อมาครับ พิจารณาในแถวแนวนอน แนวนอนนะครับ มีอะไรบ้าง พาสปอร์ต รถ โลก กล้อง โอเค ถูกต้อง พาสปอร์ต โลก รถ ไอ้ไม่ใช่สิ กล้องถ่ายภาพ โลก รถ และพาสปอร์ต นะครับ ซ้ำไหมเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ซ้ำกัน ถือว่าถูกต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ซ้ำกัน ถือว่าถูกต้องนะครับ ต่อมาครับ ต่อมา พิจารณาในชุดตารางชุดเล็ก ชุดตารางชุดเล็กตรงนี้ อ่า สี่อย่างไม่ซ้ำกัน ถือว่าใช้ได้ สี่อย่างไม่ซ้ำกัน สี่อย่างไม่ซ้ำกัน และทั้งสี่อย่างไม่ซ้ำกัน ถ้าครบทั้งสามกติกา ถือว่าตารางนี้สมบูรณ์นะครับ อ่า ต่อมาครับ ชุดสุดท้ายของวันนี้ SUDOKU ชุดสุดท้ายวันนี้ที่มาสเตอร์แม็กจะเอานำมาเป็นตัวอย่างนะครับ เด็กๆพิจารณาดูนะครับ ในตารางชุดใหญ่เป็นตาราง สี่คูณสี่ เหมือนเดิม สี่คูณสี่ เหมือนเดิม ก็คือขนาด สิบหก ช่อง SUDOKU สิบหก ช่องนะครับ วัตถุที่ปรากฏในชุดสี่เหลี่ยมชุดเล็กตรงนี้ดูนะ มีแค่สองชิ้น ชุดที่สองมีสองชิ้น ชุดที่สามมีสามชิ้น ชุดที่สี่มีศูนย์ชิ้น เราจะเลือกตอบในชุดที่มีวัตถุมากกว่าเพื่อน นั่นก็คือชุดที่สาม ชุดนี้นั่นเองนะครับ เราจะเลือกตอบชุดนี้ก่อน เพราะว่าตัวเลือกมันมีแค่หนึ่งช่องให้เราตอบ มันก็จะง่ายขึ้นนั่นเอง วัตถุที่หายไปในชุดที่สามก็คือ กล้องถ่ายภาพนั่นเองนะครับ อ่า มาสเตอร์แม็กขอก๊อปมาวางก่อนอ่า ทีนี้ครับ เราจะเลือกทำชุดไหนระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สาม นะครับ ชุดที่หนึ่ง สอง หรือชุดที่สาม ชุดนี้คำตอบก็คือเลือกทำชุดที่หนึ่งก่อน หรือชุดที่สองก่อนก็ได้ แต่ชุดนี้ชุดที่สาม ชุดนี้จะเป็นชุดสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าวัตถุที่ปรากฏมันมีเท่ากันอยู่สองชิ้นนะครับ มาสเตอร์แม็กขอเลือกทำ ชุดที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ชุดที่หนึ่งก่อน และให้เด็กๆเลือกในช่องนี้แทนนะครับ เพราะว่าความเป็นไปได้น่าจะเป็นไปได้ง่ายที่สุด อ่า วัตถุที่หายไปในช่องนี้ก็คือ มีอะไรเอ่ยที่หายไปนะครับ มีพาสปอร์ตที่หายไปกับโลกที่หายไป แต่เราจะเลือกอะไรดีระหว่างพาสปอร์ตกับโลก เราจะเลือกอะไรดีนะครับ ในช่องนี้นะ ในช่องนี้ มาสเตอร์แม็กขอเลือกเป็น โลกแล้วกัน เลือกเป็นรูปโลก ทำไมถึงเลือกเป็นรูปโลกนะครับ เพราะว่าถ้าหนูเอาพาสปอร์ตมาใส่ไว้ในช่องนี้ ดูให้ดีนะ มันจะชนกับพาสปอร์ตที่อยู่ในแนวนอนช่องนี้นั่นเองนะครับ อ่า ต่อมาครับ ต่อมาช่องนี้ครับ ช่องนี้อะไรที่หายไป มันก็คือจะเหลืออยู่แค่พาสปอร์ตนั่นเองนะครับ เราก็ Copy พาสปอร์ตมาใส่ไว้ ต่อมาครับ ต่อมาแน่นอนครับ ชุดที่เราจะเลือกทำ ก็คือชุดที่ สอง ชุดนี้นั่นเอง เราจะทำชุดนี้ก่อนนะครับ ช่องที่เราจะเลือกทำเป็นช่อง ไหนก็ได้นะครับ ช่องไหนก็ได้ เพราะมีค่าเท่ากัน ความเป็นไปได้คือ หนึ่ง สอง สาม เลือกจะตอบ สาม อันเหมือนกัน ถ้าตอบช่องนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม มีค่าเท่ากัน หนูจะทำช่องไหนก่อนก็ได้ ระหว่างช่องนี้กับช่องนี้ อันไหนก่อนก็ได้ มีค่าเท่ากัน อ่ะ มาสเตอร์แม็กเลือกช่องนี้ให้แล้วกัน ช่องนี้วัตถุที่หายไปคือ โลกนั่นเอง ในเมื่อเป็นโลกเราก็ Copy ไปเลย อ่า โอเค ปรับซะหน่อยนึงนะครับ ต่อมาทำในช่องนี้สิ่งที่หายไปคือกล้องถ่ายภาพ อ่า โอเคครับ ต่อมาครับ สิ่งที่หายไปในชุดสุดท้ายเลือกตอบช่องไหนก่อนก็ได้เลย มีค่าเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่า มาสเตอร์แม็กเลือกให้ช่องนี้ สำหรับเด็กๆนะครับ มาสเตอร์แม็กขอเลือกให้ช่องนี้แล้วกันช่องสุดท้ายตรงนี้พิจารณาดูซิว่าอะไรหายไปนะครับ สิ่งที่หายไปมันคือ ถ้าเป็นช่องนี้เราก็ต้องดูแถวแนวนอนแถวนี้ละว่าอะไรหายไปนะครับ อะไรหายไป มันจะมีพาสปอร์ตไปแล้ว กล้องไปแล้ว สิ่งที่จะเป็นไปได้ก็คือโลกกับรถนั่นเอง โลกกับรถนะครับ เราจะเลือกอะไรดี ถ้าเราเลือกโลกพิจารณาดูแนวนี้มีโลกไหมไม่มี เราสามารถตอบได้ แต่ถ้าหนูไปเอารถมา ถ้าหนูไปเอารถมาตอบในช่องเนี้ย ถ้าหนูเอารถมาตอบนะครับอ่าถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้ เด็กๆพิจารณาดูนะ มันจะชนกับข้างบนเห็นไหมครับ มีรถสองคันไม่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นรถจึงไม่ใช่คำตอบของช่องนี้ เราก็ลบมันทิ้งซะนั่นเอง ต่อมาครับช่องนี้ต่อมาสิ่งที่หายไปก็คือรถนั่นเองนะครับ ช่องนี้นะ ก็คือรถเราก็ไปเลือกลากรถมาใส่ซะอ่าต่อมาครับ ในช่องนี้ สิ่งที่หายไปมีอะไรบ้างที่หายไป คือกล้องถ่ายภาพอ่าสุดท้ายเลยก็คือสุดท้ายเลยก็คือพาสปอร์ตที่หายไปอ่าโอเค พิจารณาคำตอบนะครับ แถวแนวนอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ซ้ำกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ภาพไม่ซ้ำกัน ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ ไม่ซ้ำกัน ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ ไม่ซ้ำกันนะครับ ต่อไปพิจารณาดูแถวแนวตั้ง แถวแนวตั้ง ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ ไม่ซ้ำกัน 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 แสดงว่าแนวตั้งถูกต้องนะครับ พิจารณาคำตอบชุดกลุ่มย่อยนะครับ ชุดกลุ่มย่อยดูซิว่าสี่ภาพซ้ำกันไหมเอ่ย ถ้าไม่ซ้ำกันถูกต้อง สี่ภาพนี้ซ้ำกันไหมเอ่ย ไม่ซ้ำกันถูกต้อง สี่ภาพนี้ซ้ำกันไหม และสี่ภาพนี้ซ้ำกันไหม ถ้าไม่ซ้ำกัน ครบทุกเงื่อนไขสามข้อ แสดงว่าการตอบคำถามSUDOKUนั้นถูกต้องนะครับ อ่า นอกเหนือจากSUDOKUรูปภาพแบบนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งSUDOKUของรูป เอ่อ ตัวอักษรตัวเลขเนาะ ปัจจุบันนะครับ มาสเตอร์แม็กจะบอกให้นิดนึง ถ้าใครคิดคำนวณเก่งๆ คิดเล่นจนมีความชำนาญแล้ว มีการแข่งขันSUDOKUเกิดขึ้นแบบจริงจัง แข่งขันด้วยความรวดเร็วและความถูกต้อง มีรางวัลให้ด้วยนะครับ อ่า โอเคครับ วันนี้มาสเตอร์แม็กขอจบเนื้อหาการเล่นSUDOKUไว้เพียงเท่านี้นะครับ แบบเริ่มต้นเนาะ ต่อไปถ้ามีความถนัดแล้วเด็กๆสามารถจับเวลาแข่งขันกับตัวเองได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ